สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องครูบ้านนอกนะคะ ครูดาวสาวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เราจะมาโซเลนะหลังจากที่สอนออนไลน์เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมานั่งคุยกันนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลย ยังสวยเลยเด้อเดี๋ยวจะหันกล้องไปเด้อ
ค่ะ
เราจะหันกล้องไป เออ
คะแนนเฉลี่ยระดับเขต
เบิ่งมื้อเช้า เปิดเบิ่งก่อนจะมาอาบน้ำ
ที่ไม่น้อยกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับ
อัน <laughs> คุณครูอั่นผู้ชายกะเทยใส่อันผมวิกใส่วิกอะแหม
เออ
ที่บอกว่าอั่น <laughs> อันสวัสดีครับเด็กน้อยสวัสดีค่ะนักเรียนเปิดเบิ่งเบิ่ง
อืมที่ว่า
เออแต่อยากหัวจนอ้าวกินน้ำติเด็กน้อยกินน้ำติจะอย่าหัวขวัญครูเด้อติเด็กน้อยกินน้ำมันว่าหยังนะอย่า
คะแนนเฉลี่ยเรียนสูงสุด
สำลักคอติ <laughs>
จะสำลักเรื่อง
แล้วก็ร้องเพลงแหมร้องเพลงเพี้ยน
อ้าวร้องพร้อมกันเลยร้องพร้อมกัน
เออ หัวละหัวเราะสั่น
มีเสียงจิ้งหรีดดัง
อาบน้ำแหม
เด็กหน่อยปิดไมค์เบิร์ดแล้ว
เออโอ้ละเนาะติดวงเดือนเอ้ยแล้วก็หัวเราะเอ๊ะก็คลายเครียดเห็นม่วนเนี่ยนะ
มัธยมแล้ว มอต้น
มัธยมเออ
กายนั่นหมูหมูสอบหลอกจี
เออ เออ
อันเต้นใส่จี
เออแล้วก็อันคลิปอันผู้ชายเว้าที่เว้าตกลาวแหม
มันเบิด
อันมันมาอ้ายเบิ่งยามใดก็หัวยามนั้นเด้อิหยังผู้ชายอะนะที่มันอ่านน่ะนะอิหยังวะ
ไอ้เนี้ย
เว้นอิหยังวะ
จำไม่ได้
อิหยังวะ <laughs> ที่มันนะครับวันนี้อิหยังอะหมาที่มันถือใบอันนั้นนะออกไปเว้าอ่ะ
ที่มันออกไปเว่า นาเสาธงหรืออีหยังสักอย่างหั่นนะ
นักศึกษาอะแหมนะครับอิหยังวะ
บอกว่าอย่างโดนไปเนี่ย
อิหยังวะไม่
โดนแล้ว
เบิ่งยามใดก็หัวยามนั้นแหม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้เบิ่งตั้งแต่โดนหน้า
อ้ายมาเห็นอยู่ใน TikTok เองอะนะมุ่งแน่นนะนะ
โอ้ เออบอกแล้ว
เออมุ่งแน่นติแล้วก็ว่า <laughs> มึงยามใดมันก็คลายเครียดดีเลยก็หัวเราะม่วน
ขอที่คุณเล่นพัฒนาที่อ่านข้อความ
อาคลิปสิแม่
อัดคลิปสวยเถอะวะ
หน้าขาวแต่
หน้าขาวสวยสวยแต่ตัวจริงน่ะเบิ่งบ่ได้เลยแต่ตัวจริง
อ่านข้อความ คะแนนเฉลี่ยต่ำกว่า
มาเฮ็ดงาน
เออ
เดี๋ยว
คุณครูเฮ็ดหยังคะ
ต่อไป เฮ็ดงานอยู่ค่ะ
ครูไม่เฮ็ดงานหยังคะ
โอ้กำลังสิรายงานเขตเด้อค่ะเด้อ
ครูไม่คือหน้าขาวขาว
โอ้ครูบ่ทันได้อาบน้ำอยู่
นางแกเป็นทานตะวัน
ครูแพ้วเฮ็ดหยังคะ
นางแกเป็นทานตะวันค่ะ
แซ่บบ่
ค่ะ
มื้อสอนออนไลน์หรือยังมื้อเนี่ย
โอ้ อันเริ่มวันจันทร์ค่ะ
เด็กน้อยเรียนออนไลน์หลายบ่
โอ้หลายหลายค่ะประมาณ2,000 คนค่ะ
โอ้ยเลิศ รักที่สุดเลยค่ะ ให้เตรียมพลังเลยแกเม็ดทานตะวันเนี่ยจะสอนออนไลน์
ค่ะ
อาทิตย์หน้าโอ้ยคุณแพ้วก็สวยแท้ว่ะ
น่ารักค่ะ
สวยค่ะเอาค่ะ
หน้าขาวเลย
เออตอนที่ครูนั่นแหม่ ครูสอนเด็กน้อยออนไลน์แหม่
ของหนูบ่มี TikTok
เอา
เกือบลืมเลย
มีแต่ TikTok TikTok มีตลกตลกเบิ่งบ่
บ่แล้ว คันว่าจะเบิ่งตลกต่อไปอัน
มันคือขึ้น
<laughs> นกน้อยอุไรพรแล้วเหรอ
มันคือขึ้นตั้งแต่แบบอันนี้
ฮะ
ขึ้นตั้งแต่อีหยังก็ เรื่องเศร้าๆอยู่
ตีเป็นเรื่องเศร้าๆแสดงว่ากด เศร้าๆ
บ่ทันได้กดติดตามผู้ใดเลยเพราะว่าเพิ่งสมัครเข้าไป
เนี่ย ของแม่มันมีแต่เบิ่งมีแต่อัน
มันสิค่อยเปลี่ยน
ตลกหัว
ได้
อาบน้ำกับหัว
อืม
ว่าซั่น
คืออหย่างอะเรื่อง
แล้วตรงนี้มา
นะ
เศร้าๆในเฟซเหรอ
ถ้าเขาไม่รัก
บอ นี่
เด็กอีหยัง
ทวิตเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ TikTok นั่นแหละ
อ๋อ
จะเกิดเรื่องเศร้าๆ
พี่ไม่เศร้าหรือเปล่า
เออ
บ่ทันได้ไปกดหยังไผเลยอ่ะ
มันมีแบบว่าถ้าเป็น
เออ
เปิดขึ้นมาแล้วปุ๊บมันขึ้นอันนี้เลยอ่ะเออ
สาธารณะ
เนี่ยมันสิมาแต่แบบ
เออ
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 เนาะ
คือบ่มีเหรอจะไปจังไหนเขาจะไปอัน
<laughs> เขาเล่นจังไดก็บ่รู้กันแม่
เขาติดตามไงอันไหนคนไหนถ้าพี่ไม่สนใจพี่ไม่ก็ติดตาม
มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล
ว่าเบิดขึ้นมาขึ้นนี่ I'm a teacher I'm a teacher อยู่
เป็น แฟนหลับแม่ไม่เห็นเลย
What do you do What do you do พี่ผมมาเธอบอกเขาดู
What do you do ทำไมเฮ้าทำไมเฮ้าเฮ็ดทำไม
อัน
เดี๋ยวจะสอนเปลี่ยนครับ
เฮ็ดทำไม ฮะ
ตอนนี้จะผ่อนการช่วยเปลี่ยนพื้นหลังไม่ได้ต้องทำยังไงคะอยากรู้เหมือนกันครับว่าเปลี่ยนยังไงอ๋อ บอกว่าสิอบรมมื้ออื่นนี่นะ
อ๋อ
ว่าเดี๋ยวบ่ายสองสิเริ่มทดสอบระบบได้
มัสซีนาบอลมัสซีนาอะไรดาว
ดาวเรืองลิ้นทองดาวเรืองลิ้นทอง
เออ ดาวเรืองลิ้นทองดาวเรืองลิ้นทอง
ลำไม้พรมเล็กลำไม้พรมเล็กก็ได้ถ้าสี่พยางค์อ่ะถ้าสี่พยางค์ได้
ได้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 
อ๋ออันนี้ปิด
หมด
ดาวเรืองลิ้นทองดาวเรืองลิ้นทอง
แล้วโพย บ่ายสองครึ่ง โอเค
I'm a teacher I'm a teacher อหย่างก็อหย่างอีก ป๊า
What do you do
ดขี้โผ
แต่แม่ลงเร็วเร็ว
ทำไมกระปอง ฮะ
เจ้าหันลงเร็วเร็ว
เออลงเร็ว
เบิ่งเนาะ
ลงมาถึงว่า
ขึ้นเร็วลงเร็ว
บอขึ้นเออ
ขึ้นเร็วลงเร็ว
จอยจอยลง โอ้ยเนาะ
อะไร อะไร ไม่อะไรขึ้นเร็วลงเร็ว
ขึ้นเร็วลงเร็ว ขี้โพ
อืม
สรุปอาดีให้แล้วก่อนเลย
<laughs>
4.02
ป้าขึ้นหาใคร มันจะไปเอาผ่าตา
เอา อย่าฟาว
แล้วนุชที่เบิดมือได้มีหอดแรงคุณนะบริษัทจะ
ยังก่อน
แซ่ผ่าไว้จะไปให้ก็พอ เพราะมันปนีหนุ่มเลยติ
ผ่านุ่มเตะ
ใส่ระยะพอหนุ่ม
โอ้ย เป็นเบอร์เป็น อาการหลังจากสอนเด็กหน่อยแล้ว เด็กหน่อยหัวขวัญว่าสันมันนี้ใส่อันเอฟเฟกต์ถึกใจว่าสัน
ว่า
โอ้ยมากหลาย
มากันเนาะ
เออ ถ้าต้อง มันต้องมีลำโพงใหญ่ๆไอ้เอาลำโพงไปจอตรงโทรศัพท์
ทำไมเล็บสวยไหม
สวย
ล่างเอาดิ
ต้องทานะสวยเวลาสอนเด็กเวลาจับนู่นนี่นั่นจะได้ดูแบบมีออร่า
ออร่า
เด็กน้อยจะได้แบบว่าสนใจนี่มือครูสวยจังเลยค่ะ
เมื่อคืนนั่น เปิดเพลงนั่นร้องเฮ็ดจังใดว่าร้องเพลงบ่เสียงบ่ขึ้นผู้ดัง ร้องเพลงเสียงขึ้นผู้ดัง อาจัง มันขึ้นผู้ดังบีบเสียงไว้
ก็คือพูดอะ
ฮะ
เอาคือว่าแกะ
แกหยัง
อ้ำบอกว่า
บ่เบิ่งท้องพุ่นล่ะนี่พุ่นน่ะว่าจะไปเปลี่ยนกางเกงบ่ได้เปลี่ยน เอาอันนี้ปากกา ใหญ่อุ้ย โอ้ยครูแข่งเขียดจนวานคุณครูทำไมน่ารักจังเลยอะคะ อาจิอิจิอุชิยีชุปชะ ยีชุปชิ
โอ้โหมันคือลวง
เด็กน้อย เด็กน้อยน่ารักน่ารักเรียนมื้อนี้ตาสร้างคัก ให้ไปฝึกเฮ็ดคับซอง ก็ไปฝึกเด้บัดพ่อเฮาอั่นเข้าปุ๊บเด็กน้อยเตรียมแก้วเลย ร้องได้ไหมร้องเพลงร้องได้เซยไหม ร้องไอ้ยกอะร้องได้เซย แต่ยกสามถ้วน จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ